ลองขับรถคันนี้ Mitsubishi TRITON ALHLETE ขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ wheel drive ท็อปสุดของ line up Mitsubishi TRITON และอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยเราจะยึดตามการขับขี่ณวันนี้นะครับ และคลิปนี้ทั้งคลิปครับผมจะใส่ขับเคลื่อน สี่ ล้อขับตลอดทั้งเส้นทางครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่องมาแชร์ Channel อีกเช่นเคยครับ ผมนนท์มาแชร์ วันนี้ครับผมจะพามาทดลองขับรถหนึ่งคันครับ ที่เอื้อเฟื้อจากมิตซูบิชิมอเตอร์ให้รถคันนี้มาทดลองขับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับมิตซูบินทีนะครับสำนักงานใหญ่สาขาบางปะกงนะครับผู้บริหารมิตซูบินทีสำนักงานใหญ่สาขาบางปะกงนะครับรวมไปถึงตัวมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับที่ให้รถคันนี้เนี่ยมาจัดกิจกรรมนะครับแล้วก็ให้เรามาทดลองขับณวันนี้ครับประเด็นหลักๆครับวันนี้เราจะพามาทดลองขับรถคันนี้ครับรถคันนี้คือ Mitsubishi TRITON ALHLETE ขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์ wheel drive พูดง่ายๆเลยรถคันนี้คือท็อปสุดของ line up Mitsubishi TRITON โฟร์ wheel drive ขับ สี่ ALHLETE ตัวตกแต่งพิเศษ หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพัน บาทครับประเด็นที่หนึ่งที่ผมต้องการให้เห็นว่ารถคันนี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์หรือสามารถใช้งานในรูปแบบชีวิตประจำวันของหลายๆท่านได้ คืออัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันครับและอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยเราจะยึดตามการขับขี่ณวันนี้นะครับอะไรก็แล้วแต่ในคลิปนี้เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบไหนผมก็จะบอกแบบนั้น ผมมีแรงบันดาลใจจากคลิปคลิปหนึ่งครับผมเคยทำไว้ตอนที่ผมเอารถ Mitsubishi TRITON ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ ALHLETE เหมือนกันสีส้มเนี่ยไปทดลองขับที่จันทบุรีนะครับตอนนั้นไปดูที่ใครที่ยังไม่ได้ดูย้อนกลับไปดูคลิปนี้ได้นะครับและมีลูกค้าท่านหนึ่งนะเข้ามาคอมเมนต์ประมาณว่าอยากให้ลองใช้รูปแบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ โฟร์ High อ่ะขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Mitsubishi Motor ด้วย Super Select โฟร์ Wheel Drive ในเกียร์ชุดนี้เป็นประเด็นที่ดีนะเป็นคอนเทนต์ที่ดีเลย วันนี้ก็จับมาใส่ให้ด้วยครับ และตั้งแต่เริ่มต้นเดินทางมาจนถึงปัจจุบันครับ ผมใส่ขับเคลื่อนสี่ล้อ โฟร์ High มาตลอดเส้นทาง และคลิปนี้ทั้งคลิปครับ ผมจะใส่ขับเคลื่อนสี่ล้อขับตลอดทั้งเส้นทางครับ เราเดินทางมาสักพักหนึ่งแล้วประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ กิโลเมตร เริ่มต้นจากตัวบ้านบึงนะครับ และเราก็ได้เตรียมความพร้อมเพื่อให้อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมัน เพื่อให้ค่าเฉลี่ยต่างๆเนี่ยมันให้มัน balance กับการใช้งานของชีวิตประจำวันของบุคคลทั่วไปปกติให้มากที่สุดนะครับ เติมลมให้อยู่ใน balance ที่เขากำหนดไว้นะครับ ตัวสเปคข้างรถเนี่ยเขาระบุว่าในกรณีที่ไม่บรรทุกเติม สามสิบสอง พี เอส ไอ ผมเติมไปเผื่อเพราะชอบความแข็งของตัวรถ ชอบอัตราเร่งให้มันดีหน่อยนะครับ เติมไปเผื่อจาก สามสิบสอง เป็น สามสิบสี่ สี่ล้อเท่ากันนะครับ เพราะผมไม่ได้บรรทุกอะไรมา นอกจากคน สอง คนคือตากล้องแล้วก็ตัวผมเอง อ่ะอีกอันนึงที่เราเตรียมความพร้อมเช่นเดียวกันคือเราจะ reset trip A นะครับให้เป็นศูนย์ reset ค่าทั้งหมดเพื่อให้ค่าเฉลี่ยทั้งหมดเนี่ยมัน weight กันได้เหมาะสมมากที่สุดนะครับ reset เป็นศูนย์แล้วแล้วรวมไปถึงนะครับเราเติมน้ำมันเพื่อให้ใช้ในรูปแบบวันนี้ท้ายคลิปเนี่ยเดี๋ยวจะมานั่งคำนวณกันว่าระยะทางเท่านี้ที่เดินทางไปแล้วก็น้ำมันเนี่ยกิโลเมตรละเท่าไหร่แล้วอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยมันอยู่ประมาณไหนในรูปแบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบเพียวๆเลยนะตลอดเส้นทางนี้จะเป็นขับเคลื่อนสี่ล้อทั้งหมดครับส่วนประเด็นที่สองที่เราจะพูดถึงนะครับไม่ใช่อัตราเฉลี่ยแล้วเราอยากจะพามาให้เห็นรถคันนี้ครับในรูปแบบมุมที่ต่างกันออกไปไม่ว่าจะเป็นมุมที่อยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวหรือมุมอื่นๆที่หลายๆคนอาจจะยังไม่เคยเห็นหรือใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นเฉพาะอยู่บนโชว์รูมอ่ะยังไม่เห็นเนี่ยอยู่อ่างเก็บน้ำยังไม่ได้เห็นว่านอกสถานที่เนี่ยรถคันนี้เนี่ยมันสวยงามนะประเด็นที่สามที่เราจะพูดถึงในวันนี้ครับเราจะพารถคันนี้ครับมาเที่ยวกันในรูปแบบที่คนทั่วไปเขาใช้กันในรูปแบบที่เราเป็นตัวแทนในการใช้งานของตัวรถคันนี้ว่าเอ้ยใช้ในรูปแบบขับสี่มันเหมาะกับใครใช้ในรูปแบบขับสองมันเหมาะกับใครวันนี้เราจะพามาชมแล้วก็จะพามาเดินทางกันณวันนี้ครับและเส้นทางที่เราเดินทางครับคือเริ่มต้นจากตัวบ้านบึงครับและเดินทางมาจนถึงที่เรายืนอยู่ณตอนนี้ที่เรายืนอยู่ณตอนนี้คืออ่างเก็บน้ำคลองกระแสอำเภอบ่อทองครับจังหวัดชลบุรีใครที่ยังไม่เคยมาก็มาเที่ยวกันได้นะครับส่วนใหญ่ที่เข้ามาเนี่ยมันก็จะเป็นวิวแนวประมาณว่าปั่นจักรยานมาเดินเล่นมาออกกำลังกายใครที่อยู่ใกล้เคียงนี้ก็เดินทางมาเที่ยวกันได้อย่างกลางวันเนี่ยมันแดดจ้าๆหน่อยนะครับตัวผมเองก็ยืนกลางแดดเพื่อให้ถ่ายคลิปออกมาให้มันสวยมากที่สุดนะครับรวมไปถึงนะครับการเดินทางเส้นทางนี้นะครับเราจะเดินทางจากอ่างเก็บน้ำคลองกระแสนี้มุ่งหน้าไปวัดละหารไร่จังหวัดระยองครับไปไหว้หลวงปู่กันไปไหว้หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่กันแล้วไปขอพรกันนะครับเราจะเดินทางระหว่างเดินทางเราอาจจะมาพูดคุยกันว่าเอ้ยรถคันนี้เนี่ยฟังก์ชันหลายๆอย่างที่ผมลองใช้มาเนี่ยเขาให้มาใช้เนี่ยหลายคนรู้ว่ามันมีในสเปคนะครับแต่ยังไม่รู้ว่ามันใช้แล้วมีประโยชน์ยังไงวันนี้เดี๋ยวจะมาบอกให้หลายๆฟังก์ชันผมลองใช้แล้วเออมีประโยชน์นะบางทีหลายๆคนก็มองว่ามันไม่ไม่มีประโยชน์อะแต่ผมลองใช้แล้วมีมีจริงๆมีจริงๆรู้รู้ว่ามีจริงๆระหว่างนั้นก็อาจจะมาพูดคุยกันระหว่างทางแล้วก็เดี๋ยวจะไปสรุปก่อนสรุปอีกรอบหนึ่งงงแล้วสิสรุปก่อนสรุปเดี๋ยวผมจะสรุปใหญ่ให้อีกรอบหนึ่งท้ายคลิปนะครับแล้วก็ไปพูดคุยกันที่วัดละหารไร่รอบหนึ่งว่าความรู้สึกณตอนนี้เป็นยังไงนะครับขอบอกคร่าวๆก่อนนะครับการเดินทางเส้นทางที่เราเดินทางมาประมาณเจ็ดสิบกิโลเนี่ยอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเนี่ยอยู่ประมาณสิบเอ็ดปลายๆอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดเก้า สิบสอง สิบสอง ต้นอยู่ประมาณนี้ขับสี่นะครับวิ่งมาและเส้นทางที่เราเดินทางมาก็จะมีถนนคดเคี้ยวมีความเร็วที่ต่ำและมีความเร็วที่สูงในช่วงเร่งแซงมีหลายรูปแบบครับเราก็ลองมาให้ดูประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ กิโลเดี๋ยวอินเสิร์ตภาพขึ้นมาให้ดูตรงนี้แล้วกันถามว่าสิบสองกิโลเมตรเนี่ยถ้ามันทำได้ดีตลอดเส้นทางแล้วเป็นรูปแบบขับเคลื่อนสี่ล้อถือว่าดีมากตัวผมเองโอเคมากเพราะขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยสิ่งที่เห็นชัดเจนว่า รถเนี่ยมันให้ได้แน่ๆคือสมรรถนะการขับขี่บวกกับพวงมาลัยที่ตึงขึ้นแต่สิ่งที่เสียไปแน่นอนครับสิ่งที่เสียไปอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเดี๋ยวไปดูนะครับบรรยากาศสวยๆแล้วก็รถคันนี้เนี่ยถ้ามันอยู่ในมุมต่างๆที่แตกต่างกันออกไปมันสวยขนาดไหนนะครับรถมันสวยอยู่แล้วอยู่ตรงไหนก็สวยเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้นะครับเราก็เดินทางจากอ่างเก็บน้ำคลองกระแสนะครับอำเภอบ่อทองจังหวัดชลบุรีเนี่ยมุ่งหน้าที่จะไปวัดละหารไร่นะนะครับไปไหว้หลวงปู่ทิมเราจะมาเป็นประจำอยู่แล้วแหละเราก็มีมาตรการของเราเราเดินทางในช่วงที่มันเป็นมาตรการของโควิด สิบเก้า ที่มันระบาดหนักเนี่ยเราก็มีมาตรการป้องกันสวับอยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับบวกกับเอารถมาเทสแล้วก็ป้องกันตัวเราเองโดยการที่พ่นฆ่าเชื้อก่อนจะเดินทางออกมาแล้วเราเดินทางนะครับออกจากอ่างเก็บน้ำคลองกระแสเนี่ยวิ่งมาได้ประมาณเกือบห้าสิบโลถ้าปักหมุดจริงๆจากอ่างเก็บน้ำคลองกระแสนะครับจนถึงวัดละหารไร่เนี่ยระยะทางอยู่ประมาณเก้าสิบกว่าโลประมาณนั้นคร่าวๆนะครับเราวิ่งมาได้เกือบห้าสิบโลเนี่ยเรามาพูดคุยกันหน่อยว่ารถคันนี้เนี่ยอัตราเฉลี่ยมันยังเป็นยังไงนะครับสิ่งที่เราจะพูดถึงอย่างแรกคือฟังก์ชันของตัวรถนะครับฟังก์ชันของตัวรถเนี่ยมีอย่างหนึ่งที่เราเนี่ยอยากจะนำเสนอนะครับแล้วก็ฟังก์ชันรถเนี่ยหลายหลายคนเนี่ยอาจจะรู้ในสเปคมาแล้วนะครับแต่สเปคเนี่ยมันก็คือแผ่นกระดาษแผ่นหนึ่งที่บอกว่าฟังก์ชันนี้มีในตัวรถแต่มันไม่ได้บอกว่ามันใช้ยังไงนี่อะไรเงี้ยเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้ฟัง สี่ถึงห้า ฟังก์ชันแล้วกันว่าฟังก์ชันเนี่ยมันตอบโจทย์กับการใช้งานกับบุคคลประเภทไหนแต่ผมคิดว่ามันมีประโยชน์นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้รถมันเยอะตัวรถดีก็ช่วยในการขับขี่ให้เราเนี่ยขับได้ง่ายขึ้นก็มีผลเยอะเช่นเดียวกันสิ่งแรกที่จะพูดถึงคือตัวกล้องรอบคันครับอย่างเมื่อกี้เนี่ยผมขับรถหมุนออกจากพื้นที่ตัวอ่างเก็บน้ำคลองกระแสนะมันมีพื้นที่หนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราลงไปแล้วเราขึ้นมามันจะมีตอหม้อของถนนนะครับโผล่ขึ้นมาแล้วตัวรถเนี่ยมันใหญ่ไงด้วยความที่มันใหญ่พอมันมีกล้องรอบคันปุ๊บเนี่ยแล้วบวกกับกดสองทีครั้งที่สองเนี่ยมันจะมีตัวซอฟต์แวร์ที่เป็นตัวกล้องมองภาพด้านข้างในกรณีฝั่งข้างคนขับนะครับฝั่งผู้โดยสารฝั่งเนี้ยเรามองไม่เห็นจริงๆเรากดหนึ่งทีมันก็จะเห็นว่าจอดเทียบฟุตบาทหรืออะไรก็แล้วแต่มันใกล้กับวัตถุอะไรไหมหักซ้ายออกไปมันพ้นหรือเปล่ากล้องมุมเนี้ยก็ถือว่ามีประโยชน์มากเท่ากับว่ากล้องมองภาพรอบคันเนี่ยมันมีประโยชน์ในกรณีที่รถคันเบอเริ่มเทิมอย่างเงี้ยคันใหญ่ๆอย่างเงี้ยอีกฟังก์ชันหนึ่งที่ผมขับมาแล้วเจอ เออใครบอกว่าไม่มีประโยชน์มีนะครับ Rear Cross Traffic Alert บางคนมองว่ามันก็คือระบบเซ็นเซอร์ระบบอัลตราโซนิกที่สะท้อนวัตถุกลับมาแต่ที่เนี่ยผมมองว่าในกรณีที่แบบเรา ไปในเมืองหรือว่าจอดรถซ้อนคันหรืออะไรก็แล้วแต่อยู่ในช่องที่มันรถเยอะๆแล้วตัวรถมันมิติตัวถังมันใหญ่ ตัวเนี้ยมันช่วยเตือนนะครับว่ามันมีสิ่งกีดขวางที่จะเป็นวัตถุที่จะทำให้รถเราเนี่ยชนหรือทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ สะท้อนขึ้นมาแบบนี้นะมีประโยชน์นะครับมีประโยชน์อีกฟังก์ชันหนึ่งที่มีประโยชน์เช่นเดียวกันคือ Blind Spot มันจะทำงานสอง step step แรกคือเตือนแค่ไฟทั้งฝั่งคนขับฝั่งนี้แล้วก็ผู้โดยสารตอนหน้าฝั่งโน้นนะครับส่วนในกรณีที่เราต้องการเปลี่ยนเลนนะครับหรือแสดงเจตนารมณ์ในกรณีที่มันบอกมาแล้วแหละว่าเอ้ยมีรถนะมุมซ้ายมุมขวาเตือนพร้อมกันก็มีนะครับในกรณีที่มีรถอยู่ทั้งพร้อมกันทั้งสองฝั่งมันจะทำการเตือนด้วยเสียงบางทีตัวผมเองเห็นแหละเห็นแบบมันกระพริบกระพริบอยู่ปลายสายตาแต่บางทีคิดว่ามันหมดแล้วมันบังมันไม่เห็นจริงๆอ่ะเปิดไฟเลี้ยวปุ๊บมีเสียงเตือนขึ้นมาเตือนมั่วหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันไม่แม่นยำหรือเปล่าสักพักมีรถโผล่ขึ้นมาจริงๆเอออันนี้ก็ช่วยให้เราไม่เกิดอุบัติเหตุไม่เกิดความผิดใจกับผู้ร่วมถนนของเราเองเราอ่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะเปลี่ยนเลนออกไปหรอกหลายคนใช้รถสูงอยู่แล้วอันนี้จะไม่พูดถึงเรารู้อยู่แล้วนะครับหรือใครที่เคยใช้รถเตี้ยแล้วอยู่ดีๆไปใช้รถสูงนะครับบางทีอยากได้ size body รถที่มันใหญ่ขึ้นขนของได้เยอะขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยทัศนวิสัยดีคือพูดได้เต็มปากเลยทัศนวิสัยดีมันไม่ใช่แค่แบรนด์เรานะแบรนด์อื่นอาจจะมีทัศนวิสัยดีกว่านี้นะครับบางทีเราไปขนของเราลงป่าเนี่ยอย่างเนินอย่างอะไรเงี้ยเราเห็นหมดนะบางทีเห็น สี่ห้า คันรถอะเรารู้แล้วว่าห้าคันรถข้างหน้าเนี่ยเบรกเราก็เตรียมตัวได้เร็วขึ้นฟังก์ชันหนึ่งเป็นไฮไลท์ของคลิปนี้ด้วยผมใส่ขับสี่วิ่งตลอดทางนะครับเพื่อจะให้เห็นว่าอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันเป็นยังไงสมรรถนะในการขับขี่เป็นยังไงสิ่งที่จับได้นะครับตลอดเส้นทางที่วิ่งมาตั้งแต่ตัวบ้านบึงไปอ่างเก็บน้ำคลองกระแสจากตัวอ่างเก็บน้ำคลองกระแสมุ่งหน้ามาวัดละหารไร่เนี่ยวิ่งมาได้ประมาณร้อยกว่าโลรู้ได้อย่างหนึ่งว่าสมรรถนะช่วงล่างในขับสี่นะครับมันดีมากนะครับคนใช้ขับสี่อยู่แล้วเนี่ยรู้อยู่แล้วนะครับอันนี้ผมจะบอกเฉพาะคนที่ไม่เคยใช้แล้วก็ไม่รู้ว่าขับสี่มันดียังไงคือถ้าให้ผมบอกว่าผมก็ใช้รถเก๋งขับหน้าไม่ใช่ขับหลังนะครับไม่ได้ใช้กระบะเป็นหลักเพราะว่าเราวิ่งในเมืองเราเน้นประหยัดเราวิ่งหาลูกค้าเป็นประจำแต่พอมาใช้ขับสี่คือความมั่นใจมันเกิดสูงมากสูงกว่ารถที่มัน clearance สูงอ่ะและยิ่ง clearance มันสูงเนี่ยตัวช่วงความสูงของตัวรถมันสูงเนี่ยลมปะทะใต้ท้องการขับขี่ในย่านความเร็วสูงๆเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยมั่นใจมากอันนี้ไม่ได้อวยนะครับไม่ได้อวยแล้วเราเป็นขับสี่ที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขาด้วยนะที่แบบได้ทั้ง part time และ full time มี two high four high four high แอล ซี four low แอล ซี รูปแบบการใช้งาน spec sheet บอกไว้อยู่แล้วนะครับว่ามันไม่เหมือนใคร รูปแบบการใช้งานในรูปแบบขับสี่ให้ความมั่นใจแน่นอน ต้องพูดว่าขับสี่สิ่งที่ได้กับสิ่งที่เสียเนี่ยมันต้องมี มาสวนทางกันอยู่แล้ว ไม่ใช่จะได้อย่างเดียวมันก็ไม่ใช่ สิ่งที่ได้คือช่วงล่างดี การขับขี่มั่นใจ แต่สิ่งที่เสียคืออะไร อัตราเฉลี่ยการกินน้ำมัน เพราะรอบมันสูงไง น้ำหนักตัวรถมันเยอะขึ้น อัตราเร่งถดถอยลงคร่าวๆนั่นแหละว่าเอ้ยเดินทางมาเท่านี้เป็นยังไงมาพูดคุยกันก่อนว่าฟังก์ชันรถมียังไงนะครับ ส่วนพวก Paddle Shift ตัวฟังก์ชันรถที่มันมีอยู่แล้ว ผมไม่พูดแล้วนะ ตัว diff lock ของเรามีนะครับ ตัวนี้มีแล้วนะ ถ้าเป็นตัวปี สิบห้า ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะไม่มีนะครับ ไม่มี diff lock กล้องรอบคันมีมาให้ cruise control มีมาให้ ตัวการตั้งค่าบนพวงมาลัยนะครับ ตั้งค่าเรือนไมล์บนพวงมาลัยมีมาให้แล้วนะครับในรุ่นนี้ ส่วนการเชื่อมต่อหน้าจอชุดนี้นะครับ หน้าจอชุดนี้รองรับตัว Apple CarPlay รองรับ Android Auto รองรับตัวการเชื่อมต่อแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ ที่เป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ Wi-Fi Dongle เหมือนกับตัว Pajero Sport นะครับ ที่สามารถส่งภาพสัญญาณภาพจากตัวโทรศัพท์ขึ้นบนหน้าจอได้ ที่เป็น model year นะ สองพันยี่สิบ ขึ้นไป สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เนี่ยแหละ ประมาณนั้นผมจำไม่ได้ ตัว สองพันสิบเก้า มันจะเป็นหน้าจอเดิมที่จอพับอะแต่ตัวเนี้ยมันไม่พับแล้ว มันเป็นหน้าจออีกชุดหนึ่งที่สามารถปรับเปลี่ยนตัวฟังก์ชันรถให้สามารถใช้งานได้ตอบโจทย์มากกว่าเดิม Apple CarPlay ดียังไงก็เนี่ยที่เห็น Apple CarPlay เสียบตัว Google Map เสียบตัวการเชื่อมต่อแบบ iPhone iOS นะครับ ที่เป็น iPod iPad iPhone ใช้งานได้ทั้งหมด เสียบ ยู เอส บี ปุ๊บใช้งานได้เลย โทรศัพท์เราจะลิงก์ขึ้นมาทันที หรือใครที่ไม่สะดวกนะครับ เชื่อมต่อในรูปแบบที่เป็น Android Auto ก็ได้ เดี๋ยวนี้โทรศัพท์ใหม่ๆ เขามีรองรับแล้ว เดี๋ยวผมจะไปไหว้พระก่อนละกัน เดี๋ยวเดินทางระหว่างนี้แล้วก็ไปเจอกันที่วัดละหารไร่ เดี๋ยวจะหา location วันก่อนไปแล้วเห็นนะ เห็น location อยู่หลังวัดดีหน่อยนะครับ เป็นลานกว้างๆ เอารถไปจอดเช็คอินหน่อยว่ารถคันนี้อยู่ที่ไหนก็สวย รถคันนี้อยู่ที่ไหนก็โดดเด่น และยิ่งเป็นสีดำด้วย โดดเด่นแน่นอน เดี๋ยวไปเจอกันที่วัดครับ ตอนนี้นะครับเราเดินทางมาที่วัดละหารไร่เรียบร้อยแล้วหา location นะครับอยู่หลังวัดเนี่ยแหละอยู่ไม่ไกลจากวัดมากนะครับเดี๋ยวมาสรุปให้คร่าวๆก่อนว่าระหว่างเดินทางจากตัวอ่างเก็บน้ำคลองกระแสนะครับเดินทางมาประมาณเก้าสิบกว่ากิโลเนี่ยอัตราเฉลี่ยเป็นยังไงแล้วก็ช่วงล่างของรถขับเคลื่อนสี่ล้อที่ใส่แบบ full time ตลอดเส้นทางเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับอันดับแรกก่อนต้องสรุปเกี่ยวกับตัวอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันณตอนนี้ที่ทำได้นะครับระยะทางจากตัวอ่างเก็บน้ำคลองกระแสเนี่ยอยู่ประมาณ สิบเอ็ดจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตรครับใส่ขับเคลื่อนสี่ล้อ four high ตลอดเส้นทางเลยนะเส้นทางที่มาเนี่ยมันมีทางทุรกันดารด้วยทุรกันดารในรูปแบบที่มันคดเคี้ยวถนนไม่ดีเราทำความเร็วสูงไม่ได้ช่วงที่ทำความเร็วสูงได้คือช่วงที่จะใกล้ถึงวัดเนี่ยถนนมันดีเป็นเส้นทางที่มุ่งหน้าสู่อีสเทิร์นซีบอร์ดด้วยในเขตระยองด้วยแล้วก็มุ่งหน้ามาทางวัดแล้วก็จะไปเข้าตัวเมืองระยองด้วยนะครับความเร็วเนี่ยอยู่ประมาณเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบประมาณนั้นคร่าวๆถ้าเฉลี่ยความเร็วแล้วจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เฉลี่ยเนี่ยถามว่าณตอนนี้โอเคไหมผมมองว่าโอเคมากนะระยะทางที่ทำได้เดินทางมาประมาณร้อยกิโลนะครับจุดเช็คอินสองที่นี้นะครับหลังจากนี้เราจะเดินทางไปจุดเช็คอินที่สามนะครับก่อนที่จะปิดคลิปนะครับเดี๋ยวเราจะไปสรุปท้ายคลิปให้ว่าตรงนั้นเนี่ยเป็นยังไงแล้วสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วนะครับเราจะเอาตัวอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันนะครับมาหารกับระยะทางที่วิ่งไปทั้งหมดณวันนี้แล้วมาคูณกับราคาน้ำมันปัจจุบันณวันนี้เนี่ย ว่าเท่าไหร่แล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันที่ทำได้ขนาดนี้เนี่ยตกกิโลเมตรละกี่บาทเราขอเป็นตัวแทนแล้วกันในการเอารถคันนี้เนี่ยมาใช้งานในชีวิตประจำวันนะครับแบบบุคคลทั่วไปนะเพราะว่าผมไม่ได้ใช้ในรูปแบบออฟโรดหนักที่ได้ใช้ก็คือในรูปแบบที่มันเป็นคดเคี้ยวขึ้นเขาลงเขาใช้ engine brake ใช้ตัวเกียร์ต่ำลงไปนะครับก็เหมือนเราไปเที่ยวเหนือเออยกตัวอย่างเหมือนเราไปเที่ยวเหนืออัตราเฉลี่ยการกินน้ำมัน weight ออกมาแล้วเนี่ยมันอยู่สิบเอ็ดกว่าๆเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับแต่ยังไม่สรุปครับสรุปยังไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้เยอะนะครับเลขไมล์มันยังไม่ได้เยอะวิ่งมายังไม่ได้ยาวนานสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมไปสรุปให้ท้ายคลิปที่สถานที่ต่อไปแล้วกันตอนนี้ผมก็ยังไม่รู้ว่าที่ไหนเดี๋ยวขอหาก่อนแต่น่าจะห่างจากตรงนี้ไม่เกิน สี่สิบห้าสิบ โลประมาณนั้นคร่าวๆแล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่อีกที่หนึ่งกันครับแล้วเจอกันครับ อ่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปให้ว่าคลิปนี้มาพูดถึงอะไรหลักๆนะครับตอนที่เราจอดอยู่ตรงนี้นะมันไม่ใช่สถานที่เช็คอินนะครับมันเป็นสถานที่ที่เรารู้สึกว่าเออมันสวยนะเดี๋ยวจอดเช็คอินหน่อยดีกว่า เราก็เลยจอดแล้วก็สรุปให้ตรงนี้เลยแล้วกัน อันดับแรกที่จะมาสรุปนะครับเป็นประเด็นไปแล้วกันประเด็นแรกคืออัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันสิ่งที่เราจะต้องคำนึงถึงนอกเหนือจากค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็น maintenance ไม่ว่าจะเป็นช่วงล่างหรือล้อหรือเข้าศูนย์ service อะไรก็แล้วแต่น้ำมันเป็นสิ่งสำคัญครับระยะทางรวมทั้งหมดที่เราเดินทางมานะในรูปแบบ โฟร์ High ล้วนๆนะครับตลอดเส้นทางนะคือ สองร้อยยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตรครับและ สองร้อยยี่สิบห้าจุดเก้า ผมปัดเศษแล้วกันเป็น สองร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรวิธีการคำนวณของผมเองนะครับผมจะคำนวณโดยหาในรูปแบบที่หนึ่งกิโลเนี่ยเราจะต้องเสียค่าน้ำมันไปเท่าไหร่นะครับวิธีการคำนวณของผมผมจะตั้งโดยการตั้งคำนวณเกี่ยวกับตัวเรือนไมล์ทั้งหมดนะครับหมายถึงเกี่ยวกับตัวเลขไมล์ทั้งหมดที่เราวิ่งไปคือสองร้อยยี่สิบหกนะครับหารด้วยอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันและอัตราเฉลี่ยการกินน้ำมันณวันนี้นะครับที่หน้าปัดเรือนไมล์บอกไว้คือ สิบสองจุดศูนย์ กิโลเมตรต่อลิตรผมหารด้วยสิบสองนะครับเท่ากับว่าจะตก สิบแปดจุดแปดสาม ลิตรน้ำมันที่เราใช้ระยะทางทั้งหมดสองร้อยยี่สิบหกโลนี้ครับคือ สิบแปดจุดแปดสาม ลิตรอ่าพอเสร็จแล้วเราได้ตัวน้ำมันทั้งหมดที่ใช้แล้วนะครับเราจะมาคูณราคาน้ำมันที่เราเติมไปและราคาน้ำมันณวันนี้คือ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตรนะครับซึ่งอิงราคาตามวันที่ ยี่สิบหก เดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับคูณ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ เท่ากับว่าจะได้ค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราวิ่งไป สองร้อยยี่สิบหก กิโลเมตรนะครับคือ ห้าร้อยหกสิบสามจุดแปดเจ็ด ปัดเศษเป็น ห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับและหารจำนวนกิโลเมตรทั้งหมดที่เราวิ่งไปคือ สองร้อยยี่สิบหก เท่ากับว่าเราจะได้ค่าทั้งหมดที่บอกว่า หนึ่ง กิโลเมตรที่เราวิ่งไปในรูปแบบ โฟร์ High ก็คือขับ สี่ แบบ Full Time เนี่ยมันกินน้ำมันอยู่ที่ สองจุดสี่เก้า เท่ากับว่าปัดเศษแล้วกันเป็น สองจุดห้า บาทต่อกิโลเมตรถือว่าโอเคนะถ้าให้มานั่งเปรียบเทียบในรูปแบบที่เป็นขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ full time เลยแล้วเราใช้ในรูปแบบระยะทางยาวๆแล้วตัวรถคันนี้เนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ในรูปแบบสมรรถนะในการขับขี่ที่มันมั่นใจในการขับขี่ในรูปแบบที่เป็นขับสี่แบบ full time ได้ด้วยถือว่าโอเคเลยนะและมันมีช่วงหนึ่งที่ผมได้ลองใช้ในรูปแบบที่เป็นขับสี่แล้วตัวถนนเนี่ยฝนตกถนนมันเปียกมันเกาะถนนมากนะตัวผมเองผมยังทึ่งเลยว่าเออเฮ้ยเวลา change lane เวลาเหยียบตัวที่เป็นน้ำเนี่ยครับตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเนี่ยมันช่วยให้ตัวรถเนี่ยมัน balance กันได้ดีมันเกาะถนนได้ดีกว่ารถในรูปแบบที่เป็นขับหลังและเป็นขับสองปกติทั่วไปแต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าขับเคลื่อนสองล้อไม่ใช่ไม่ดีนะดีเราควรจะต้องเลือกให้ ตรงกับการใช้งานของเราเอง บางคนใช้ในรูปแบบในเมืองเป็นหลักไม่ต้องเอาขับสี่หรอกครับ เอาขับสี่ไปทำอะไรกินน้ำมัน เออไปกินขับสองไปเลยนะครับ ขับสี่ไม่ต้องใช้มัน เลือกให้ตรงกับประเด็นครับ ส่วนประเด็นที่สองที่เราจะมาพูดถึงคือสมรรถนะในการขับขี่ของตัวรูปแบบการขับเคลื่อนสี่ล้อ ในรูปแบบที่เป็น Super Select โฟร์ Wheel Drive ทู ที่มีในเฉพาะ Mitsubishi นะครับ Mitsubishi ตัว Pajero Sport รวมไปถึงตัว Mitsubishi Triton ด้วย ซึ่งเป็นตัวเกียร์ โฟร์ Wheel Drive ในรูปแบบเดียวกัน สามารถปรับในรูปแบบที่เป็นขับสี่แบบทั้ง Part Time และ Full Time เป็นเจ้าเดียวด้วยนะ ใครที่ยังไม่รู้นะครับ ยังไม่ได้ทดลองแบบหนักๆนะครับ หรือในรูปแบบที่ลูกค้ารู้แค่ว่าขับสี่มันมีก็จริง แต่สุดท้ายมันยังไม่รู้ว่าการใช้งานมันเป็นยังไง โทรหาผม ผมจะพาไปลอง หรือใครที่อยู่ใกล้กันนะครับ จะพาไปทดลองขับกัน ใครที่ตัดสินใจยังไม่ได้อยากจะซื้อมามาคุยกัน ประเด็นอย่างที่บอกคือมันสามารถตอบโจทย์กับการใช้งาน สมรรถนะในการขับขี่มันก็ตอบโจทย์ด้วย สุดท้ายแล้วก็ต้องชั่งน้ำหนักให้ดีว่าใครเนี่ยใช้ในรูปแบบขับสองเป็นหลัก หรือในรูปแบบขับสี่เป็นหลัก บางคนเอาสมรรถนะไม่ได้ซีเรียสเรื่องน้ำมัน หรือไม่ได้กังวลเรื่องตัวน้ำมันเป็นหลักก็ไปขับสี่ บางคนที่ใช้ในเมืองหรือใช้ในเมืองแล้วอยากได้ขับสี่ก็เลือกให้ตรงกับความต้องการของท่านเองแค่นั้น ส่วนประเด็นที่สามที่เราจะพูดครับคือตัวรถคันนี้เนี่ยมันมีฟังก์ชันหลายๆฟังก์ชันที่ตัวรถมีแล้วหลายๆคนยังไม่รู้ ตัวผมเองก็รู้นะ แค่เป็นตัวกระดาษที่บอกมาว่ารถคันนี้มันมีอะไรมีอะไรมีอะไร เราเป็นที่ปรึกษาการขายครับ เรายังไม่ใช่ที่ปรึกษาการใช้เท่ากับว่าวันนี้เรามาใช้เนี่ยเราก็สามารถบอกลูกค้าหลายๆท่านได้ หรือเราสามารถแก้ปัญหาได้ บางอันที่เรายังไม่รู้ระบบมันรวนจริงๆ ใช้ไปสักพักหนึ่งแล้ว เดี๋ยวมันก็หายเอง บางระบบนะ ก็รู้วันนี้แหละก็ต้องตอบมันตรงๆว่าบางอันผมก็ไม่ได้ใช้เป็นหลักนะครับ เพราะตัวรถเองตัวผมเองก็ไม่ได้ใช้เป็นหลักทุกๆวัน บางครั้งก็ไปแค่ทดลองขับกับลูกค้า บางครั้งก็แค่นำรถไปบูธออกบูธเท่านั้นเอง ฟังก์ชันที่มีได้หลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Blind Spot อาร์ ซี ที เอ Rear Cross Traffic Alert ที่ได้ใช้แน่ๆนะครับ เตือนออกจากช่องจอดเวลารถวิ่งผ่านด้านหลังเพื่อลดการปะทะลดการเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งรถคันนี้มันก็มีมันก็ตอบโจทย์กับการใช้งานนะ เพราะเมื่อกี้ผมได้ใช้และได้ใช้ตัวเซ็นเซอร์ตัวคลื่นอัลตราโซนิกมันก็สามารถใช้งานและตอบโจทย์กับการใช้งานของลูกค้าแต่ละท่านด้วย เช่นเดียวกันนะครับ Blind Spot บางทีตัวลูกค้าเองไม่รู้ว่ารถมุมนั้น ผมเคยพูดไว้กลางคลิปไว้แหละว่ามุมนั้นมันมีหรือเปล่าหรือในสายตาเราเราคิดว่ามันไม่มีแต่ตัวเซ็นเซอร์มันจับได้ว่ามีเออตัวนี้มันก็ช่วยได้เช่นเดียวกัน กล้องรอบคันครับกล้องรอบคันเนี่ยด้วยตัวมิติตัวถังของตัวรถมันใหญ่ พอมันใหญ่เนี่ยกล้องรอบคันพวกนี้มันสามารถบอกได้ว่ารัศมีเท่านี้ตัววงเลี้ยวของตัวรถพ้น ตัวซ้ายมุมกล้องซ้ายพ้น มุมกล้องขวาพ้นอะไรเงี้ยมันสามารถบอกได้นะครับเท่ากับว่ารถคันนี้มันมีแล้วก็ตอบโจทย์กับลูกค้าหลายๆท่านด้วย รวมไปถึงนะครับอีกฟังก์ชันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะ มันไม่มีได้ไหมมันไม่มีก็ได้แต่ทีนี้มันมีดีกว่าคือเบาะปรับไฟฟ้าครับผมไม่ได้พูดกลางคลิปนะแต่รู้สึกว่ามันมีก็ดีนะครับแต่มันไม่มีก็ได้เพราะตัวยกสูงทั้งหมดเนี่ยมันสามารถปรับโดยเป็นแมนนวลได้แต่ถ้ามีเบาะปรับไฟฟ้าเนี่ยมันมีท่อนหนึ่งเนี่ยที่สามารถเข้ามาใช้งานในรูปแบบที่ปรับตัวรองขาขับระยะทางไกลๆมันลดการเมื่อยล้าอย่างผมขับจากตัวอ่างเก็บน้ำคลองกระแสนะครับมุ่งหน้าไปที่วัดละหารไร่อะ แล้วสัมผัสได้เรื่องหนึ่งคือเก้าสิบโลอ่ะมันแป๊บเดียว ทั้งทั้งที่ตัวผมเองเนี่ยรู้สึกว่ามันไกลนะเก้าสิบโลมันไม่มันไม่น้อยนะครับระยะทางมันไม่ไม่ใกล้เลยแต่พอมาเจอเบาะปรับไฟฟ้าเออเฮ้ยมันช่วยได้เยอะเพราะมันรองน่องดีมันสะดวกสบายบางทีคนขับปรับเปลี่ยนสลับกันขับเนี่ยตัวเบาะเนี่ยมันสามารถปรับได้รวดเร็วมากกว่าปกติแค่นั้นเองนะครับประเด็นที่สี่ครับรถคันนี้เนี่ยมันเป็นรถคันหนึ่งที่เรารู้สึกว่ามันสวยตั้งแต่อยู่ในโชว์รูมและแต่ตัวเราเองเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอยากให้เห็นในมุมมองที่มันต่างกันออกไปบางคนเนี่ยอาจจะเคยเห็นที่โชว์รูมโชว์รูมตั้งหลาเลยแต่ยังไม่เห็นรถติดฟิล์มยังไม่เห็นรถที่มัน rolling วิ่งผ่านอยู่ในมุมมองที่ต่างกันออกไป เราก็เป็นตัวแทนแล้วกันครับนำรถคันนี้มาใช้เพื่อเป็นวิทยาทานเพื่อบอกรูปแบบการใช้งานให้มันตอบโจทย์กับการใช้งานของลูกค้าหรือใครที่ยังมองหารถแบบนี้รุ่นนี้อยู่นะครับท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วนะครับ จะหนีไม่พ้นไม่สำหรับไฮไลท์ของคลิปคือโปรโมชั่นโปรโมชั่นเราจะมีให้ทุกคลิปอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเราขายไงเราขายเราก็ต้องพามาดูโปรโมชั่นแล้วก็มาบอกโปรโมชั่นมันเป็นเรื่องปกติของเราเองนะครับเพราะเราก็ไม่อยากจะ hard sell จนลูกค้าไม่ดูคลิปนะครับแล้ววันนี้ครับเราก็จะนำโปรโมชั่นมาจัดโปรโมชั่นให้ไม่ว่าจะเป็นตัวฟังก์ชันเกี่ยวกับตัวเงินดาวก็ดีดาวเริ่มต้นได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะบางคนที่อยากดาวต่ำเลยอยากใช้เงินน้อยเลยแต่ผ่อนพี่ไม่เกี่ยงอ่าดาวน้อยผ่อนสูงเป็นเรื่องปกติครับดอกเบี้ยก็จะแพงด้วยแต่ใครที่อยากได้ดอกเบี้ยถูกๆนะครับมีงบดาวสูงๆมีครับเรามีจัดเตรียมให้แต่ต้องดาวสูงหน่อยนะมันต้องสวนทางกันมันจะมาด้วยกันไม่ได้ดาวน้อยดอกเบี้ยแพง ดาวแพงดอกเบี้ยถูกแค่นั้นมีแค่นี้ใครที่แบบอยากได้ฟังก์ชันที่แบบมันไม่เหมือนใครอยากได้ที่มันออกจากโชว์รูมเรามีบริการให้ครับไม่ว่าจะเป็นตัวเรือนไมล์ แอล ซี ดี ขนาด แปด นิ้วแบบ Pajero Sport เราสามารถนำตัวระบบแท้ติดตั้งให้ออกจากโชว์รูมใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปที่ไปส่งมอบสุโขทัยนะครับผมไปลองใช้ให้ดูแล้วแล้วก็ติดตั้งในรุ่น Mitsubishi Triton ตัว จี ที เกียร์ออโต้ด้วยราคา เก้าแสน กว่าบาทเราติดตั้งได้ใครที่อยากอัปเกรดขับธรรมดามันไม่พอหรือใครได้ขับสี่ไปการออกตัวมันอืดหน่อยอยากได้สมรรถนะที่มันออกตัวจี๊ดจ๊าดหน่อยคันเร่งไฟฟ้า อี ซี ยู Shop Boost Speed Next มีรองรับเช่นเดียวกันครับของ อี ซี ยู นะบวกกับตัวกล่อง อี ซี ยู นะครับในรุ่น Ultra Boost นะครับเพิ่มแรงม้าสูงสุด Maximum เนี่ยสี่สิบแรงม้าใครที่อยากได้แล้วก็ติดตั้งออกจากโชว์รูมให้เช่นเดียวกันใครสนใจ inbox เข้ามาสอบถามนะหรือใครที่อยากได้ฟังก์ชันที่เกี่ยวกับตัวอุปกรณ์ตกแต่งทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นโช้คนะครับโช้ค Profender ตอนนี้เราจัดโปรโมชั่นจัดแคมเปญอยู่ไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น Piggyback ก็ดีหรือว่าจะเป็นตัวรุ่นที่เป็นเกี่ยวกับตัว Queen Series ที่มันสามารถปรับตัวหนืดตัวนุ่มอยู่ในตัว กระบอกโช้คได้ อันนี้ก็สามารถตอบโจทย์กับการใช้งาน เรามีโปรโมชั่นแล้วก็จัดเต็มจัดหนักให้นะครับ คลิปนี้นะครับก็ประมาณนี้นะท้ายที่สุดสุดท้ายแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณนะมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับที่เอื้อเฟื้อนะครับรถยนต์คันนี้มาให้เราเนี่ยรีวิวแล้วก็ถ่ายทำนะวันนี้นะครับ เป็นกิจกรรมหนึ่งของมิตซูบิชิมอเตอร์นะครับที่สามารถจัดขึ้นมาเพื่อเป็นกิจกรรมไทรทัน on Tour แล้วเราก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ช่วยโปรโมทได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดทุกการติดต่อการติดตามของเราเอง อย่าลืมนะครับถ้าใครอยากเป็นสปอนเซอร์หรือใครอยากเข้าได้มา เรารับแบบไม่อั้นเลยอ้าแขนรอรับเลยนะครับใครที่อยากให้เราถ่ายอะไรมามาโทรมาคุยกันก่อนนะครับเราไปได้ทุกที่ยกเว้นเราอยู่ชลบุรีแล้วจะไปถ่ายเชียงใหม่อันนั้นก็ต้องคุยกันอีกทีหนึ่งนะคลิปนี้ประมาณนี้คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ